ฉึกฉักฉึกฉักปูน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 ฉึกฉัก รถไฟแล่นไปแล่นมาเสียงดังแว่วมาปูนปูนฉึกฉัก ฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉักเดินมองข้างหน้าด้วยค่ะ มองข้างหน้า เดี๋ยวชน เดินไปดีๆ กดแล้วออกไปให้เพื่อนต่อแถว อ่านานะมา อ่าใครได้มาเข้าแถวค่ะ no อ่าใครได้แก้วแล้วมาเข้าแถวเลยค่ะ มา กดแล้วออกไปเลยครับ เข้าแถวเข้าแถว อ่าเข้าแถวค่ะ ติ๊ก อ่ามารจนามาโฟแมน เข้าแถวติ๊กเข้าแถวค่ะ ดูด้วย กดเสร็จแล้วก็ออกค่ะ เพื่อนจะได้เข้ามา พอแล้ว อ่ามาตั้มมา อ่ามาโฟแมนลูกมา ดิวเข้าแถว พอแล้วตั้มไม่ต้องกดเยอะลูก ไม่ต้องกดเยอะเกินไปลูก เข้าแถวค่ะ เข้าแถวฟองเบียร์มา ต้นน้ำเดินมาสิลูก เดินมาต่อแถว ดิว เบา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 ๆดิวต่อแถวข้างหลังลูก กดลงลูก กดลง กดลง กดลงแบบนี้ เออ กดแรงๆ มีแรงไหมลูก เอ้ย กดลง อ้าอ้าเอออ่ะไป พอแล้วไม่ต้องเยอะ